ข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ใน ความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆเราจะรักและบูชา รักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ เช้าวันนี้เราได้เข้ามาใกล้กับพระเจ้าแล้ว โอ้ฮาเลลูยา อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆบอกรักพระเจ้า ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบา พระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์
โอชาลาบารายาบาบาบาสลายาราบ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 าสลายาราบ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 ายาลายาลายาลา ฮาเลลูยาชาลาบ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 ายาลายาราบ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 ายาลาบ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 ายาลายาลายาลายาบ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 ายาลายาราบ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 ายาลายาลายา ชาลาบาบาบาสลายาราบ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 าสลายาราบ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 ายาราบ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 ายาราบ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 ายาราบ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 ายาราบายาลายาลายาลา ฮาเลลูยาชาลาบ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 ายาราบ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 ายาราบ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 ายาราบายาราบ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 ายาราบายาราบายารา ชาลาบาบาบายารายารายาราบาบาบายาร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 าบาบาบายารายาราบาบายารายาราบายาราบาบาบายารายารายาราบาบาบาสลายาราบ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 าสลายาราบาบายารายารายารา ชาลาบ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 ายาราบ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 าสลายาราบาบาบายาราบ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 าสลายาราบาบาบายารา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพระผู้ช่วย ตามพระสัญญาของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะช่วยเราที่จะเข้าใจ ในสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเคลื่อนไหวในชีวิตของพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนพระเจ้า ที่ในวันนี้เขาแสวงหาพระองค์ ขอให้เขานั้นได้พักสงบในพระเจ้า ขอให้เขาได้ฉวยโอกาสในเวลานี้ ให้เขาละทิ้งสิ่งที่เขาเป็นกังวลใจ ให้ในเวลานี้ให้เขานั้น พักสงบต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าประทานสันติสุข เกินความคิดของเขา สันติสุขที่ ไม่เหมือนในโลกนี้ให้แต่เป็นสันติสุขที่พระเจ้า ทรงประทานให้จิตใจของเขา อิ่มเอมพระเจ้า แม้เขาต้องเจอปัญหาสิ่งใด ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในชีวิตของเขานั้น เปิดเผยสันติสุขของพระเจ้า ตามพระสัญญาของพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาชาลาบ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 าสลายาราบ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 ายาราบาบาบายารา ชาลาบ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 ายาราบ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 าสลายาราบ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 ายาราบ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 ายารา ยาราบาบาบายารา ยารายารายาราบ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 ายารา ชาลาบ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 าสลายาราบาบาบาสลายา ข้าพเจ้าขอนำพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ในเวลานี้ให้เรา ตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้า อย่าให้สิ่งใดที่ท่านรู้สึกว่าท่านทำแล้ว มันเหมือนความฟ้องผิดในจิตใจของท่านจนท่านขาดสันติสุข แต่พระวจนะคำบอกว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงเที่ยงธรรมพระองค์จะทรงอภัยบาปในสิ่งที่ท่านทำให้ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าในเวลานี้ด้วยกันอย่าให้มีสิ่งใดเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ท่านนั้นไม่สามารถนมัสการพระเจ้าได้หรือใจท่านนั้นไม่พักไม่สามารถพักสงบได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์เชื่อในพระวจนะคำของพระองค์ ข้าพเจ้านั้นยังอยู่ในโลกแห่งความบาป โลกที่ไม่สมบูรณ์พระเจ้า บางครั้งข้าพระองค์อาจจะพลาดพลั้งในทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นท่าทีในใจของข้าพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นความบางสิ่งบางอย่างแม้ถึงการไม่ไว้วางใจพระเจ้า หรือการทำในสิ่งที่ ควรจะทำแต่ไม่ทำ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอย่าให้มีสิ่งใดนั้น เป็นเหมือนหนามที่ทำให้ข้าพระองค์นั้นไม่มีสันติสุขจากพระเจ้า ข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยในสิ่งที่ข้าพระองค์นั้นได้กระทำไปพระเจ้า และข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์นั้นชอบธรรมโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์สามารถชนะความบาปเหล่านั้นได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์ที่อยู่ที่นี่นั้น เขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาและพระเจ้าอภัยในสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับเขา และเขาสามารถใกล้ชิดพระองค์ได้ ผ่านทางพระเยซูคริสต์พระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในยากอบบทที่สี่ข้อสามถึงสี่นะคะพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า พวกท่านขอ และไม่ได้รับ เพราะขอผิด หวังจะขอไปสนองความปรารถนาชั่วของตนเอง คนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลกก็จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นคำในตอนนี้นะคะพระเจ้าทรง เหมือนเข็มทิศในชีวิตของเรานะพี่น้อง พระเจ้าบอกว่าพระองค์ได้ยินเสียงเราพระองค์รู้และพระองค์จะประทานสิ่งดีให้กับเรา เราจะไม่ขาดสิ่งดีใด แต่พระวจนะก็บอกว่าบางอย่างท่านไม่ได้รับ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะไม่ดีต่อในชีวิตของท่าน ให้เราอธิษฐานในเวลานี้ด้วยกันค่ะขอให้เราเป็นคนที่มีปัญญาจากพระเจ้าให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นเสริมสร้างจิตวิญญาณของเราสิ่งที่ต้องการนั้นเสริมสร้างชีวิตที่เราใกล้ชิดกับพระเจ้าหรือไม่ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมทุกสิ่งพระเจ้า พระองค์ทรงประทานสิ่งดีให้กับลูกของพระองค์ในทุกๆอย่าง ลูกของพระองค์นั้นจะไม่ขาดสิ่งดีใด ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับข้าพระองค์และพี่น้องที่อยู่ที่นี่พระเจ้าที่ในบางครั้งเราไม่รู้ว่าทำไมพระองค์ไม่ตอบเรา ทำไมพระองค์ไม่ประทานสิ่งนั้นให้กับเรา ขอให้เรามีสติปัญญาจากพระองค์ให้เรารู้ว่า สิ่งนั้น เราต้องการเพื่ออะไร ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีพระองค์จะทรงประทานให้กับเราเสมอ ขอให้เราเป็นคนที่มีปัญญากับพระเจ้า เป็นคนที่รู้ว่าพระเจ้าต้องการสิ่งใดและเป็นคนที่ฉลาดในเดินทางกับพระเจ้าและเราจะเห็นพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมในชีวิตของเราข้าพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน และในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกนะคะ ข้อ สามถึงสี่ บอกว่า พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ จงวางใจในพระยาเวห์เป็นนิจ เพราะพระเพราะยาคือพระยาเวห์ทรงเป็นศิลานิรันดร์ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้ที่มีใจ แน่วแน่ค่ะพี่น้อง แน่วแน่แปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ว่าท่านจะเจออะไร ท่านจะไม่โอนอ่อนนะ ท่านมีปัญหาเข้ามาแต่ท่านก็มั่นใจว่าพระเจ้ารักท่าน นี่คือความจริงในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ แน่วแน่ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ และพระคัมภีร์บอกต่ออีกนะว่าจงวางใจในพระยาเวห์เป็นนิจ พี่น้องเป็นนิจนะไม่ใช่ sometime <laughs> เป็นนิจนะคะพระคัมภีร์บอกเลยเป็นนิจ บางทีเราเจอปัญหานะคะพี่น้องแต่ถ้าเราหวั่นไหวสุดท้ายท่านก็กลับไปที่เดิมแต่ถ้าท่านเจอปัญหาท่านแน่วแน่วางใจพระเจ้าเป็นนิจ ท่านจะเห็นพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้อยู่ให้เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะคะให้เรามีความ วางใจพระเจ้าอย่างมั่นคง ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเหมือน แผนที่พระเจ้าเป็นเหมือนโคมไฟทำให้เรารู้ว่า พระเจ้ารู้ว่าเราเจออะไรพระองค์พระเจ้ารู้ว่าเราต้องเผชิญสิ่งใด แต่พระเจ้าประทาน วิธีการที่เราจะเอาชนะสิ่งนั้นคือการที่เราวางใจพระองค์ ตลอดเวลาพระเจ้า และความวางใจนั้นเราวางใจอยู่ในความ สวัสดิภาพที่สมบูรณ์นั่นคือพระองค์ผู้ที่รักเราไม่เปลี่ยนแปลงข้าแต่พระบิดาเจ้าและพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์ที่อยู่ที่นี่นั้นตัดสินใจพระเจ้าไม่ว่าเขาเจอปัญหาสิ่งใดเขาจะวางใจพระเจ้าอย่าง แน่วแน่และเป็นนิจตลอดนิรันดร์พระเจ้าและขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเขาที่เขาจะเห็นพระพรที่เต็มล้นในชีวิตของเขาข้าพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะเราอธิษฐานในหนึ่งโครินธ์บทที่สองนะคะข้อที่เก้าบอกว่า ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยินและสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อนะคะว่าหลายคนมีประสบการณ์เนาะ สิ่งที่คาดไม่ถึงพระเจ้าก็ทรงประทานให้กับท่าน เพราะฉะนั้น ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าตามพระวจนะคำตอนนี้นะคะว่า อย่าให้เราใช้ปัญญาของมนุษย์เนาะ แต่ให้เราใช้ปัญญาของพระเจ้าที่เราจะรู้ว่า มีสิ่งดีที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์เป็น มนุษย์ และปัญญาของข้าพระองค์ก็น้อยนิดเทียบกับพระองค์ไม่ได้เลยพระเจ้า หลายครั้งข้าพระองค์ไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แต่เป็นเพราะว่าสิ่งนั้นพระเจ้าทรงรู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นต่อมา ขอให้ข้าพระองค์นั้นเป็นคนที่ ถ่อมตัวลงตามพระวจนะคำของพระองค์ อย่าให้ข้าพระองค์คิดตามความคิดของมนุษย์พระเจ้า แต่ขอให้ข้าพระองค์ยึดมั่นในพระองค์ว่า พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ และพระองค์ทรงรักด้วยความรักนิรันดร์และมั่นคง ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้ข้าพระองค์นั้นจะเป็นคนที่รอคอยสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สิ่งที่ดีและมีคุณค่าประเสริฐในชีวิตของข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนโดยพระเจ้าที่อยู่ที่นี่นั้นเขาจะได้เห็นในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าในสิ่งที่เขา คาดไม่ถึงเช่นเดียวกันว่าพระเจ้าพูดกับเขาพระเจ้านำเขาในเรื่องนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าทุกคนนั้นมีประสบการณ์กับพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ข้าพเจ้าขออธิษฐานใน ในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าที่ผ่านมาสัมผัสถึงสิ่งหนึ่งก็คือความสำคัญของพระวิญญาณบริสุทธิ์ บางครั้งชีวิตของเราก็ อาจจะไม่ได้พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือสิ่งที่พระเจ้า มอบให้กับท่าน เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ท่านเข้าใจในพระปัญญาของพระเจ้า ในพระคัมภีร์นะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งแม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า อันความคิดของมนุษย์นั้นจะมีใครหยั่งรู้ได้ถ้าไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นเอง พระดำริของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกัน พระวิญญาณคือพระผู้ช่วย พระผู้ช่วยทำให้ท่านเข้าใจพระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่า อย่า อย่าเพิกเฉยต่อการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะพี่น้องข้าพเจ้าหนุนใจจริงๆว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยท่านเวลาที่ท่านลำบาก เวลาที่ท่านเศร้าหนักๆเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาแล้วก็ปลอบประโยนท่าน เวลาที่ท่านต้องการคำตอบ เมื่อท่านอธิษฐานแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยท่าน ข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องจริงให้เราเป็นคนที่พึ่งพาพระวิญญาณนะคะอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ ขออธิษฐานขอพระวิญญาณช่วยท่านในการที่ท่านจะเดินติดตามพระเจ้าอย่างมั่นคง ให้เราอธิษฐานด้วยกันตามพระวจนะคำของพระเจ้าในเวลานี้นะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า สิ่งที่พระเยซูบอก ก่อนที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ คือพระองค์จะทรงประทานพระผู้ช่วยนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์จะช่วยเราให้เผชิญอยู่บนโลกนี้ ได้อย่างตามแนวทางของพระองค์ ให้เราจะมีกำลังขึ้นอย่างอัศจรรย์ ให้เราจะมีสติปัญญาเข้าใจใน ในความจริงของพระเจ้าให้เราสามารถเดินบนโลกนี้อย่างถูกต้องพระเจ้านั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์ที่อยู่ที่นี่ทุกคนนั้นจะสัมผัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เขาอยู่กับตัวของที่พระองค์ทรงอยู่กับเขาในแต่ละคนเมื่อวันที่เขาเชื่อวิญญาณของเขาชอบธรรมแล้วและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและพระองค์จะทรงช่วยเหลือเขาในการตัดสินใจทุกอย่างพระองค์จะฟื้นฟูร่างกายเขาพระองค์จะประทานสติปัญญาให้กับเขาพระองค์จะประทานฤทธิเดชให้กับเขาอย่างอัศจรรย์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เรานั้นจะไม่เพิกเฉยต่อความจริงนี้พระองค์พระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำการในชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์อย่างที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ข้าพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราอธิษฐานประการสุดท้ายด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เรา สัมผัส พระเจ้าผ่านการนมัสการโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเวลานี้ท่านจะตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ท่านพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานปัญญาเปิดเผยความจริงของพระเจ้าให้กับท่าน ให้เราอธิษฐานในเวลานี้ด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์รู้ว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราข้าพระองค์รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นสถิตอยู่กับแต่ละคน ข้าพเจ้าทูลขอในเวลานี้พระเจ้า ขอให้การนมัสการเช้านี้ขอให้พระวจนะคำในวันนี้นั้น เป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับ พี่น้องข้าพระองค์ทุกคนอย่างเจาะจง ให้เขานั้นตื่นเต้นพระเจ้าให้เขารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำอยู่ในชีวิตของเขาให้เขานั้นได้เห็นถ้อยคำจากพระองค์ให้เขาได้สัมผัสสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ฮาเลลูยา เอเมนสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะในเช้าวันนี้ฮาเลลูยา เอเมนพี่น้องเรานมัสการพระเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา โอ้ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้าให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดให้เราถวายแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัยด้วยเถิดพระองค์เจ้า โอ้ ฮาเลลูยา ขอพระองค์ทรงอยู่ที่นี่ โอ้ฮาเลลูยาขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงเราทุกคน พระบิดาเจ้าข้า ให้การนมัสการในเช้าวันนี้ เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เต็มไปด้วยสันติสุข เต็มไปด้วยความรัก การโอบกอดที่มาจากพระเจ้า โอ้พี่น้องคะเราเข้ามาด้วยความเชื่อ เราวางทุกสิ่งลง พระบิดาเจ้าค่ะ โอ้ พระองค์ทรงอยู่กับเรา ร้อง โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอพระวิญญาณพระเจ้าเคลื่อนไหวในที่ประชุมแห่งนี้โอ้พระบิดาเจ้าให้สันติสุขของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของเราโอ้ ฮาเลลูยา เอเมนพระองค์ทรงอยู่กับเรา ขอทรงสัมผัส และรับกำลังใหม่จากพระองค์ โอ้ให้เราวางทุกสิ่งลง เข้ามาหาพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา ช่วยเราพระเจ้าค่ะ ให้เราเข้ามาพักสงบในพระองค์ ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆ ฝากไว้ที่พระองค์พระเจ้าค่ะ โอ้สายตาวันนี้จับจ้องที่พระองค์ พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเพิ่มเติมสิ่งที่เราทั้งหลายยังขาด ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนักล้น ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่ห้อยอ่อนแรง ให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง ข้ามอบวางทุกอย่างลง ภาระที่หนัก ล้น ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่ห้อยอ่อนแรง ให้พระองค์ได้เปลี่ยนแปลงโอบกอดตัวข้าไว้ ให้อยู่ในรักที่มั่นคง ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริ ให้ข้าอยู่ในแม่น้ำ แม่น้ำแห่งพระเมตตา ให้ใจที่ใช่แล้วพระองค์ ได้ เอิบด้วยความรัก ได้หยุดและพ้นพัก ในแม่น้ำแห่งพระคุณ ข้ามอบวางทุกอย่างลงใช่พระองค์โอ้ที่หนักลง ข้านอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้ จิตใจที่ห้อยอ่อนแรง พระองค์เข้ามาเปลี่ยนเรา โอบกอดตัวข้าไว้ ในรักที่มันพาเราพาเราเข้ามาใกล้ของพระองค์ในแม่น้ำแห่งพระสิริใช่แล้วพระองค์ อยู่ในแม่น้ำแม่น้ำ พระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุดในชีวิตของเรา เหนื่อยล้า ได้อิ่มเอิบด้วยความรัก